โร่ทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผมมิน Miso N นะ ในเกมเอ่อ Minecraft ปืนนะ Minecraft พิเซียวกันนั่นเอง โอ้ย มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับผม แป๊บหนึ่ง แล้วเราเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับผม เน็ตไม่ขึ้นเลยนะครับผม เป็นไรครับ ไม่ขึ้นแล้ว โอเค ครับผมก็จะโหลดแป๊บเดียวเองถ้าเน็ตแรงๆนะ ถ้าเน็ตกากๆก็จะโหลดนานหน่อย นะครับผม นะครับแป๊บเดียวสี่สิบแล้ว โอ้ย อืม เกียร์รอแป๊บนึงนะระหว่างนี้ก็ ดูข้อมูลได้นะครับผม อืม แล้วก็รอไป รอไป รอไป ผมว่าผมเล่นด่านเดียวเลิกดีกว่า แล้วครับผม โอ้ย shit โอเคเก้าสิบสี่แล้วแป๊บเดียว เก้าหกแล้วครับ ต่อไปก็
ไปเงาะดิ
เก้าเก้าแล้วมันก็หนึ่งร้อยเลย ก็แปดได้สองเปอร์เซ็นต์ครับ เออ หนึ่งร้อยเนี่ยแถครับ โอเครอแป๊บ
อืม
นี่คือตัวและ skin ของผม ชาวบ้านเสียง โอเคนะครับ
เสียดายว่าพับขี้ไก่
กันนะครับผม แค่นี้ก็พอ
ไม่ข้าวเหนียวมันก็เรียบร้อยมันเลย
อยากได้อยากได้ อยากได้เขียน skin ตัวเองอ่ะเออ
มาคืนไม่ทัน
ไป หมุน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  หมุน โอ้ย ได้เงินมา
มันจะมามองหน้ากูมึง
ครับผม โอเค แล้วก็
มันไม่มันไม่ใช่ข้าวเหนียวเหรอ
ออกครับแล้วก็ไปหยิบ
มันไม่กินไอ้มันไม่ใช่มะพร้าวมันจะไม่กิน
ตรงนี้
มันมาเรื่องมา
ลิงก์เหรอ ไม่เอา ไม่เอา Bleed Burning Give Eight Point ครับ โอเคนะครับ โอเค เราไปสู้เลยแล้วกัน ไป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  เราแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค มาเราก็จะเล่น map map ที่ผมไม่เคยเล่นดีกว่า นั่นก็คือ map เอ่อนี่ซาฟารีนะครับ ที่นี่ดีเมืองดีที่ซ่อนเยอะดีครับ
อืมเห็นมะพร้าวโจรก็ใส่เลยน่ะ
โอเคนะครับแป๊บหนึ่ง
เก็บให้เกลี้ยงจ้ะ
รอแป๊บหนึ่ง โอ้โห แบบนี้ก็น่าจะเจ็บอยู่นะครับผมเนี่ย อะต้องกระโดดด้วย โอ้โห แมปแบบนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับผม จะพยายามพูดให้ดังที่สุดแล้วกันนะครับผม
มันคล่องจัง
โอเค
สรุปสรอบสรีอะไรไม่ต้องคล่องตรงนี้แล้ว
อืม
คุยคนเดียวได้โดยบ้าด้วย
โอเค
อืมมันคุยอย่างนี้แหละ
อืมตอนนี้ทีมอ่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่า ไป โอเคนะครับ เอ้ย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  โอ้ยไปไหนกันหมดวันน่ะ
มีลูกให้ม้าหน่อยเดี๋ยว
โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เทไปในนู้นก็ได้ไม่กินน้ำ เทในกระบอกอ่ะ
ชุบอ้าวเฮ้ยตก <laughs> เทนก็บอกวิ
โอ้ เอาเหรอ
อืมโอ้
บอก
บอกกันเลย
<laughs>
อืม
โอเคนะก็รอแป๊บหนึ่งกัน อะไรนะ น้ำในกระบอกมามันก็มีน้ำอยู่ที่คิดไม่มีอ่ะ
มาบอกให้เทน้ำมาจะกินน้ำเทน้ำทิ้งในกระบอกมึงไม่ฟังมะเนี่ย
เทน้ำทิ้ง อืม
มันมีข้าวเหนียวมือเมื่อกี้มือไปจุ่ม
โอ้โหเทียบเลย เราก็คิดว่าไม่มีน้ำเลยเราก็เต็มที่เลย
วีแล้วถ้าไม่มีน้ำกูจะยื่นให้มึงไปเททิ้งทำไม
วีบอก
มึงไม่ได้ฟังเลยนี่
วีบอกว่าให้เอาน้ำไปทิ้งในกระบอก
อืม
โอเคไป เรามาเล่นกันต่อกันเลย เดี๋ยวเพิ่งนะขอดูก่อนว่า
มันดูเกมพูดอันนั้นแหละในในคอมอ่ะมันก็เลยติด
รถ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ครับ
เขาทำก็ได้เงินมึงทำไม่ได้เงินนี่
เออแต่วีเปิดสร้างรายได้เป็นไง เออนี่ครับ
ได้จากตรงไหนวะ
ได้จาก Google ครับอ้าวนี่ ว้าวปั๊มปั๊ม ครับผม โอ้ยชิดลืมกระโดด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อืม ดูเหมือนนะครับ จุดตรงจุดจุดนั้นนะก็จะ มีคนร้ายอยู่คนร้ายคนร้ายคนร้ายนะครับผมแต้มคิวสิบห้าเลยนะครับผม
กินแล้วก็มึนเลยเหรอ
อืม
หย่อน
ก็จุ๊บอ้าวเฮ้ยกระโดด มันมี นี่ นะเราก็เป็นแชมป์อยู่นะ ตอนนี้นะครับผมโอเคมาเก็บ กระสุนแล้วก็เดินไป
ไปทำอะไรบนนั้นอ่ะ
จุ่ม
ไปนั่งเที่ยวอะไร
จุ่ม จุ่มจุ่มจุ่ม จุ่ม
มันแค่นี้
อืม โอเคนะครับผมเข้าไปก่อน โอเค ฟังผมชนะเว้ยเฮ้ย เย้ victory ครับผม โอเค นอนโอเค ครับผม มิโซครับมิโซนะครับ ไปแล้วผมขอย้ายด่านเนี่ย อยากย้ายด่านลองด่านนี้มั่งไงด่านนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเนี่ย อืม โอเคนะมันจะสุ่มหาแมปให้ ก่อนอ่านไปกี่นาทีโอ้เจ็ดนาทีเอง ฮะ เป็นมาสองสองที่กัน อะไรวะ สอง เวลสอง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 เวล ผมไปแล้วนะ ไม่สนแล้วนะไปแล้วนะ นั่นนั่นนั่นอยู่นั่นอยู่นั่นเฮ้ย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 ไม่ยอมโดนเว้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย ผมไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมหรอกนะกันโดดดิ้งกันโดดดิ้ง เราไม่ยอมเว้ยเราไม่ยอม เราไม่ยอมให้พวกนายมา ผมไม่ถนัดละ
เอส ดี เอฟ ศิลปิน
มาทำอะไรเพื่อเราแบบนี้หรอก เฮ้ยไม่โดนอีก ไปเซ่ไปเซ่ จะเอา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 เหรอ จะเอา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  ขอเก็บกระสุนก่อน มันสไนมันต้องใช้อยู่บนอาคารเว้ย โอเคผมถนัดสไนนะ อุ้ยชิต ครับ บัมโอ้ยไม่โดนไม่โดน บัมโอเคนะครับผม double kill ครับ บัม นะครับผม เอา ammunition เอา ammunition โอเคนะครับ เฮ้ย โดด ไม่ทัน go battle ต่อครับ เมื่อกี้เจอ snipe ยิงนะ snipe ยิงใช่ไหม เล่นใช้ snipe เหรอ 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 เล่น snipe เหรอ เล่น snipe เหรอ มึงเล่น snipe เหรอ มึงเล่น snipe เหรอ ไม่สนใจนะเว้ย เล่นสนง snipe อ่ะ จะไฟ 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 snipe เหรอ มึง snipe เหรอ โมโหแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ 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 ไม่ ไม่ ไม่ไหวนะ เจอแบบนี้ ต่อมความโกรธของฉันที่ขาดลงแล้วเฮ้ยตุ่มนะครับผม ต่อมความขัดของกูน่ะ มันมีอยู่นิดเดียว เอ้าเฮ้ยไม่นั่น ไม่สนแล้วเว้ย สะในก็สะในสิ จะสนอะไรล่ะ สนเหรอ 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 นี่แค่นี้เอง แค่นี้เอง แค่นี้เอง แค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่เนี้ยไว้นี่นี่นี่เขาเรียก last battle เว้ย ขอฮิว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 ได้ไหมฮิวได้ไหมโอเคครับ อืม ชนะอยู่แล้ว ชนะใสๆ บอกแล้วว่ากูชนะใสๆเว้ย เบ้าชนะ อือหือโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วกัน อ่า ซาโยนาระ นะครับ บ๊ายบาย